เราจะไป ขอ ตังค์ที่แม่ราคือกันนะคะ แค่10 บาท เพราะว่า
ไม่ใช่รังโคนมสดสิ
อ๋อไม่ใช่นะคะเป็นร้านน้องนมสดนะคะ นี่แล้วก็เดินทางขับไป เดินทางขับไปอยู่ กำลังเบรก ก็ขอ10 บาทนะเดี๋ยวจะไปเล่นประตูกัน
โอเค เน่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 
นี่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 
อุ้ยเจ็บ
ไปเลย เดี๋ยวเราจะมารอน้องนมสดกันก่อนนะคะ
เจ็บ เจ็บหมอย เจ็บหมอย
แดดมากเลยค่ะทุกคน เปิดประตูให้หน่อยจ้า ก็ถึงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อไก่
แล้วก็จะมาขับรถกันนะคะทุกคนไปซื้อ ไม่ได้ไปซื้อนะคะทุกคนแค่ล้อเล่น ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ อันนี้ไปซื้อจริงๆนะคะ เอาไปเล่นนะคะ ร้านยังไม่เปิดด้วยเด้อเป็นคนเมืองกับคนอีสานเจ้า เดี๋ยวเราก็จะ ไปซื้อที่ร้านบ้านรัตนานะคะไม่ใช่บ้านรัตนานะคะ อีกทางเครื่องหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เราก็อยู่ตรงนี้นะคะเราก็ต้องขับ อยู่นะคะ
ดินดิน
นะ เราก็ต้องขับ ลินนะคะ
ลินลิน
ลิน